เอาละครับได้คู่ชิงคู่สุดท้ายของเราแล้วนะครับน้องฝนจะเป็น
คน จิ๋ว
จิ๋ว น้องต้องจะเป็นนิว
นิว ต่างคนก็ต่างร้องไปเพราะว่าเป็นเพลงร้องคู่กันอยู่แล้วดูโออยู่แล้วแต่นิวกับจิ๋วนั้นเลือกได้คนเดียวเท่านั้น
เป็น ใช่
ว่าจะพอใจใครคนไหน
ต้องดูว่า ฉันว่านิวเหมือนกว่าจิ๋วนะหรือจิ๋วเหมือนกว่านิวนะต้องช่วยกันนะฮะ
เพลงให้ร้องเป็นเพลงของพี่แอดกับตา
ของเขาสิ
ไม่รู้ชอบคนชาวบ้าน
ที่ถ้าพี่ชอบสายนี้นะ
อะไร
พี่ต้องฟังเพลงนี้เลยนี่อันเนี้ยร้องเสร็จตบกันได้เลยอ่ะเพลงเนี้ย
จริงเขามีแนวนั้นด้วย
เหมือนแบบฉันก็รักของฉันน่ะ เฮ้ยเคยได้ยินไหมโอ้โห
เหมือนผู้หญิงแย่งผู้ชายคนเดียวกัน
นี่ ตอนร้องเพลงนี้ครั้งแรกเข้าโรงพยาบาลเลยนะทั้งคู่
จริงป่ะ
คนหนึ่งตาเขียวคนหนึ่งกาโอ๊ย
เพราะอะไร
ไม่ขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวเพื่อนน้องเดี๋ยวจะไม่มีอารมณ์เอาพี่แอดไปนั่งตรงกลาง เอาพี่แอดไปนั่งตรงกลางฉันก็รักของฉันแล้วก็จะได้ดันหัวไปไงดันหัวไปฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
เป็นกรรมการ อย่างนี้เหรอ พี่กิ๊กมาตรงนี้ดีกว่าค่ะ
อะไรใครพี่เหรออย่าเลยเดี๋ยวเมียพี่จะว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้เมียพี่ก็ด่าพี่พออยู่แล้ว ใหญ่เขามีเรื่องจั่วพี่มากกว่านี้เลยอ้าวฟังเพลงอะไรนะลูก
ฉันก็รักของฉันนี่
ฉันก็รักของฉันเชิญ
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อโดนกรีดหัวใจจะเจอยังไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายความรัก เรา
โอ้โห
ตบกันเลยตบกันเลย
โอ้โห โอ้
ตบเลย
ผมอยากจะบอกว่าเพลงนี้
ตบเลย
ผมอยากให้เกิดกับชีวิตจริงๆผมจริงๆ
แบบสอง
ไม่เคยมี
คนแย่งกันรัก
สองคนหน้าตาอย่างนี้มาแย่งกูเนี่ย ว่าเป็นความสุขมากเลยนะเว้ยพี่ผมจะบอกเป็นความสุขของผมมากเลยถ้ามันเถียงกันเนี่ยไม่เป็นไรพี่แบ่งเท่ากัน พี่ไอ้บอกว่าโอ๊ย
ได้ทุกคน
ได้ทุกคนได้หมดเลย แอดมีพ่อ โอ้ร้องดีมากเลยได้อารมณ์ใช่ไหมโอ้เพ
เพราะมากนะเพลงนี้เอาละ
ราะมากเพราะมาก หนูเห็นแล้วนะ
เอาให้ได้อย่างเมื่อกี้เลยนะ
พี่สองคนนะเลือกได้คนเดียวนะเลือกได้คนเดียวไม่ใช่ว่าตอนเลือกมาตบกันตรงนี้ไม่เอานะ ฉันก็รักของฉันเนี่ยเลย โอเคนะพร้อมนะฮะเพลงนี้เลยนะครับฉันก็รักของฉันเชิญครับ
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาข้องแวะกันอีกฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้องขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อโดนกรีดหัวใจที่เธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา เสียใจ คนอย่างฉันก็มีหัวใจ ก็เจ็บก็ทนได้เหมือนกับเธอ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ ถ้าเธอจะมาเรียกร้องให้เข้าใจเธอ แล้วฉันล่ะจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีใคร เธอจะเจ็บแทนฉันไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อโดนกรีดหัวใจที่เธอแย่งไป ฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา ไม่เธอกับฉันต้องมีสักคน เป็นคนไป อยู่ที่ว่าใครจะทนไม่ไหว ทนไม่ไหว ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อโดนกรีดหัวใจที่เธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายคว มรักเรา
โอ้ ย
เหมือน
อะไรต้นหอมโอ้โห
ร้องไห้
ร้องดีเหมือนพี่ร้องดีเหมือนพี่เลยอะ
ไม่ใช่นี่ร้องไห้อินเหมือนชีวิตพี่ เหมือนชีวิตพี่
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
มันไม่เข้าใจมันถึงไปไงนะ ยังไม่เข้าใจมันอีกเหรอ เหมือนดูละคร
เหมือนดูละคร
ไอ้คนนี้ก็แอคดีนะนี่แอคเหมือนเมียหลวงทำไม
ก็ นิวจิ๋วยืนตบมือให้ครับ ชอบมากชอบไหมครับ
ทางนู้นก็มาทำไมทำไมเนี่ยโอ้โห
ชอบ ชอบนะ
ไม่คือเข้าใจคนดูเวลาเราไปร้อง
ค่ะ
อ๋อไม่เคยเห็นตัวเอง
คอนเสิร์ตแล้วคน ใช่ค่ะ
นี่ขนาดตัวก๊อฟนะถ้าตัวจริงจะขนาดไหน
นะ เลยรู้เลยว่าเวลาจบเพลงปุ๊บคนบอกตบเลยตบเลยตบ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เข้าใจเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึงไป
เอา
อีกนิดหนึ่งใจ
เฮ้ยแต่ร้องดีทั้งคู่เลยนะร้องดีทั้งคู่
ร้องดีทั้งคู่นะ
ดีมากค่ะ
ไม่ใช่อะไรคนที่ลำบากใจผมว่าน่าจะเป็นสองคนนี้นะ
ใช่
เลือกได้คนเดียวนะคะ
เลือกได้คนเดียวเลือกได้คนเดียวไปปรึกษาก่อนนะช่วงนี้
มันดีมาก
ปรึกษากันก่อนมา
พวกเราเข้าตู้นะคะเชิญ
โอ้ยเข้าตู้อีกแล้วอ่ะ
เข้าตู้อีกแล้วเข้าตู้อีกแล้วนิวจิ๋วนะเลือกได้คนเดียวว่าจะเลือกทางด้าน
ใช่สิ
A นะฮะน้องต้องซึ่งเป็นน้องนิวนะฮะฝนเป็นน้องจิ๋วเขาจะเลือกฝั่งไหนนะครับ A หรือ B ครับ A หรือ B A หรือ B เลือกได้คนเดียวนะเลือกได้คนเดียว A หรือ B ครับ ยกครับ A
โอเค ใจเย็นช้าๆไม่ต้องสะบัดไม่ต้องสะบัดเดี๋ยวเข้าตาค่อยๆเดินออกมา
ใจเย็นลูกใจเย็นแต่ร้องดีทั้งคู่ผมบอกเลยร้องดีทั้งคู่มีข้อถกเถียงแน่นอนเชิญฮะทั้งคู่เลยฮะทั้งคุณนิวคุณจิ๋ว
โอเค โอเค
นี่อย่างงี้
เอาละเว้ยเอาละ
ตัดสินใจก่อนเมื่อกี้ถกเถียงกันนานไหมถกเถียงกันเลย
ใช่ใช่
ทั้งเพลงเลยค่ะจริงๆ
ใช่เพราะ
พยายามเลือกกันทั้งคู่เลยใช่ไหม
ค่ะพยายามฟัง
ว่าต่างคนก็เป็นแบบแยกกันอีกไงคะเราก็มาฟังใน
ใช่
part แต่ละคนว่าแบบเราจะเอาใครดี
คือยากกว่าเลือกนิวเดี่ยวหรือจิ๋วเดี่ยวด้วยซ้ำ
ใช่ ค่ะฝนจริงๆเสียงจะคล้ายๆจิ๋วจะมีแหลมๆมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าโดยเพลงนี้มันเหมือนกับว่าอาจจะต้องแบบ เชื่อดเฉือนด้วยแบบความคมของเสียงมันอาจจะ
คม
ต้องเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะมันเชื่อดเฉือน
โอเค
เหมือนเราเวลาเราพูดความหนักแน่นของเสียงจะต้องมีด้วย
ถ้าเถียงกันมันต้องมากกว่าพูด
คือเถียงสู้ฝั่งนี้ไม่ได้
อย่างเงี้ย
ฝั่งนี้พร้อมตบแล้วไงฝั่งนี้พร้อมตบแล้วไงเงือมานี่แล้วเงือมานี่แล้ว
ทางนี้ยังไม่ดูไม่เถียงเท่า
ฝั่งนี้ยัง ฝั่งนี้มาสิมาสิมาสิ
อันนี้จะนิ่งๆหน่อย
วิจารณ์ฝั่งนี้บ้างวิจารณ์ฝั่งนี้
นี่เสียงหนักแน่นค่ะแล้วก็มีความคมของเสียง เทคนิคนี้คือเชือดเฉือนกันอยู่แล้วค่ะ
พอกัน
ค่ะมันดูละครเลยค่ะแค่ว่าจะ
คือแสดงว่าตัดสินที่
เชียร์ใคร
acting นะดิตอนนี้
ค่ะ
acting ของเสียง
อารมณ์ใครได้
ด้วยค่ะอารมณ์การสื่อสารของเสียง
acting ของเสียง
อารมณ์ทางนู้นเหนือกว่า
นะฮะตรงนี้
น้องต้องจะมีโอกาส
น้องต้องเนี่ยได้ร้องคู่กันแหละร้อง
ให้ร้องสามคนเลยฮะ
ไม่เรียกร้องคู่แล้วสามคนร้องขี้
ร้อง
กลิ่นมาแต่ไกลเลย
ไม่ดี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 
ไม่ดีร้องสามคนดีกว่า
ร้องร่วมกันได้ร้องร่วมกันโอเคนะแต่ตรงนี้ครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านเชียงรายปะทะสมุทรสาคร
ครับ